สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูเปิ้ลในวิชาคณิตศาสตร์อีกเช่นเคย วันนี้ครูเปิ้ลจะมาพูดถึงเรื่องการวัดความยาวและความสูงนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะเรียนรู้นั้นเราไปรู้มาตรฐานกันก่อนนะคะ มาตรฐานการเรียนรู้ค2.1ป2/2นะคะ ก็คือนักเรียนสามารถที่จะเลือกเครื่องมือในการวัดมาใช้ได้อย่างเหมาะสมนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปรู้จักเครื่องมือการวัดกันก่อนนะคะ เครื่องมืออันแรกที่เราจะใช้วัดกันนะคะ ก็คือไม้บรรทัด นักเรียนคงรู้จักกันดีนะคะ ไม้บรรทัดเราจะใช้วัดสิ่งที่ยาวไม่มากนัก เช่น สมุด หนังสือ สิ่งที่อยู่รอบตัวเราซึ่งมีความยาวไม่มากนักนะคะ ต่อไปเครื่องมืออันที่สองนะคะ ก็จะเป็นไม้เมตร ไม้เมตรเราจะใช้วัดผ้าหรือวัดระยะทางความห่างที่เป็นเมตรนะคะ ต่อไปอันที่3เป็นสายวัดตัวนะคะสำหรับสายวัดตัวนั้นจะใช้สำหรับช่างเย็บผ้านะคะ ใช้ในการวัดตัวสำหรับตัดเสื้อผ้านะคะ ต่อไปอันที่4อันสุดท้ายที่ครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนนะคะ ก็คือสายวัดชนิดตลับ สายวัดชนิดตลับนั้นเราจะใช้วัดระยะทางที่มีความยาวมากๆนะคะ นักเรียนก็คงได้รู้จักเครื่องมือในการวัดไปแล้วนะคะ วันนี้ครูเองก็ได้นำวิดีโอสนุกๆมาให้นักเรียนได้ชม เพื่อเป็นการเพิ่มความรู้ความเข้าใจให้กับนักเรียนนะคะ เดี๋ยวนักเรียนไปชมวิดีโอกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ครูมีผ้ามาด้วยนะคะ ถ้าเราอยากทราบว่าความยาวของผ้าเนี้ยยาวเท่าไหร่ เราจะต้องทำยังไงดีคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะต้องวัดค่ะ รวมทั้งสิ่งอื่นๆด้วยนะคะ ถ้าเราอยากทราบว่าสิ่งต่างๆมีความยาวเท่าไหร่ มีความสูงเท่าไหร่ หรือมีความกว้างเท่าไหร่ เราสามารถวัดดูได้ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีวัดและบอกความยาวและความสูงของสิ่งต่างๆเป็นเมตรและเซนติเมตรกันนะคะ เด็กๆคิดว่าครูควรใช้เครื่องมืออะไรในการวัดผ้าผืนนี้ดีคะ ระหว่าง ไม้เมตร กับไม้บรรทัด นักเรียนคิดว่าครูควรใช้เครื่องมือใดในการวัดดีคะ ถูกต้องค่ะ เราควรใช้ไม้เมตรในการวัดผ้าผืนเมื่อกี้นะคะ เพราะว่าในไม้เมตรเนี่ยจะมีช่องเล็กๆ โดย1ช่องเล็กมีความยาวเท่ากับ1เซนติเมตร จะได้ว่าไม้เมตรมีความยาว100เซนติเมตร ก็มีความยาวเท่ากับ1เมตรค่ะ เราจะมาวัดความยาวของผ้าผืนนี้กันค่ะ โดยเราจะวัดจากขอบด้านใดด้านหนึ่งของผ้า โดยเอาไม้เมตรเริ่มที่เลข0นะคะ ในการวางไม้เมตร1ครั้ง ถ้าความยาวของผ้ายาวเท่ากับไม้เมตรพอดี แปลว่าผ้าผืนนั้นยาวเท่ากับ1เมตร หรือ100เซนติเมตร แต่ถ้าผ้าผืนนี้ยาวไม่ถึง1เมตร แสดงว่าผ้าผืนนี้มีความยาวน้อยกว่า100เซนติเมตร ต่อไปนักเรียนอยากรู้ไหมคะว่าผ้าผืนนี้มีความกว้างเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาวัดดูกันนะคะ ว่าผ้าผืนนี้มีความกว้างเท่าไหร่ เราก็จะวัดค่ะ โดยมีวิธีการวัดเหมือนกับการวัดความยาวของผ้าเลยนะคะ ผ้าผืนนี้มีความกว้าง 40 เซนติเมตรค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราจะมาวัดความสูงของตู้กัน มีวิธีการวัดดังนี้ค่ะ โดยนำไม้เมตรมาวางจากข้างล่าง ถ้ามาบนตู้แบบนี้นะคะ ข้างล่างจะเริ่มที่0จากนั้นทำสัญลักษณ์ไว้ แปลว่าตู้นี้มีความสูงมากกว่า100เซนติเมตร เราจะต้องวัดต่อในครั้งที่2เราจะวัดครั้งที่2โดยเริ่มเลข0จากตรงสัญลักษณ์ที่เราวัดทำไว้เมื่อกี้นะคะ คือตอนนี้ตัวเลขที่อ่านค่าได้คือเลข17ค่ะ แสดงว่าตู้นี้มีความสูงเท่ากับ117เซนติเมตรค่ะ ตอนนี้เราได้ทราบความสูงและก็ความยาวของสิ่งต่างๆกันแล้วนะคะ นักเรียนสงสัยไหมคะว่าทำไมเนี่ยบางครั้งเราเรียกความสูง แต่บางครั้งเราเรียกความยาว นักเรียนลองสังเกตดูนะคะ ถ้าเราจะวางไม้เมตรในแนวตั้ง และวัดจากบนลงไปข้างล่าง หรือวัดจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนเนี่ยเราจะเรียกมันว่าความสูงค่ะ เช่นความสูงของโต๊ะ แต่ถ้าเราวางไม้เมตรในแนวนอน แล้วก็วัดจากซ้ายไปขวา เราจะเรียกว่าความยาวค่ะ เช่น ความยาวของโต๊ะ ความยาวของกระดาน เป็นต้นนะคะ ถ้าเราวัดด้านที่สั้นกว่าของโต๊ะ เราก็จะเรียกมันว่าความกว้าง เช่น ความกว้างของโต๊ะ ความกว้างของหนังของสิ่งต่างๆไปแล้ว เราสามารถบอกความยาวและความสูงของสิ่งต่างๆ ให้เป็นเมตรและเป็นเซนติเมตรได้นะคะ เด็กๆอย่าลืมไปทำการบ้านทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน หลังจากที่ได้ชมวิดีโอไปแล้ว นักเรียนคงมีความรู้ความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูก็มีใบงานให้นักเรียนได้ทำเพื่อเป็นการทบทวนความรู้ความเข้าใจของนักเรียนนะคะทำใบงานเสร็จแล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อชั้นของตัวเองให้ชัดเจนนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งในไลน์ให้คุณครูเหมือนเช่นเคยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ เด็กๆ บ๊ายบาย